เธอมันไม่เห็นอะไรเลย
เราต้องเปิดไฟอ่ะ
โอ้โห ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันกับสามสาวสุดสวยเซ็กซี่ซูซ่าค่ะ
เรามั่นใจมากนะคะ
จริงด้วยความที่ว่าเรามั่นใจมากว่าเราจะเข้ารอบลึกแบบลึก
ไม่อย่างน้อยเราต้องไม่ตายคนแรกหรอกขอแค่นี้
จริง แต่ว่าเราจะไม่มีอุปกรณ์ไปสู้
คือเราหาปืนมา30 นาทีอะ
ก็วันนี้ไม่มีอะไรค่ะ ก็ไม่ได้เตรียมเทคนิคมาแต่ว่าเตรียมหลวงพี่เบบี้คายมาคายเบบี้
เบบี้คาย
วันนี้ช่วยให้เรา
ค่ะ
อยู่รอดปลอดภัยใช่ก็อยู่กับหนุ่มเหนือนะคะ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นที่ทั้งได้ออกงานทั้งได้มาเจอเจ้าของช่อง
แล้วคิดว่าตัวเองจะเข้ารอบลึกประมาณไหนคะ
ก็ เข้ารอบไม่ได้เข้ารอบไม่เป็นไรครับแต่ว่าเข้าใจได้
คือเขาถ่อมตนมาก เขาถ่อมตนมากตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับช่องดัง ที่สุดในสามโลก ชื่ออะไรคะ
เลิฟชิตานะคะ
ทำการ make friend กันก็เลยแบบว่าเห็นว่าแบบ
เป็นเพื่อนกันแล้วเพื่อนรักกัน
จริง เรารักกันมากไหนหอมแก้มสิ
เลอะไหม เลอะ
อุ้ยติดแก้มน้องเขาจริงๆอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวไปเอา
มันคือบัตรออน
ใช่ถูกแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะช่องไกด์ราชาหน้าขาวนะคะทุกคน
วันนี้คิดว่าตัวเองจะเข้ารอบลึกประมาณไหน
เอางี้นะ หนูขอเป็น1 ใน 3พูดคำไหนไม่เคยเกินนั้น
พูดหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะจากช่องเบียร์ป๋องนะคะ
ตัวเองจะเข้ารอบลึกขนาดไหน
น่าจะกลับบ้านคนสุดท้าย
จะเอาเงินแสนกลับบ้านไหมวันนี้
แน่นอนค่ะ
อย่าลืมมาเลี้ยงหมูกระทะด้วยนะคะ
ไม่ได้ที่หนึ่งก็เลี้ยงได้นะจริงๆอะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้แก๊งอะไรครับ แก๊งสาวที่ราบสูง
แก๊งสาวที่ราบสูงนะคะน้องอะไรคะ
น้องปอปอยแคนดี้ค่ะ
น้องมะลิขอกาค่ะแล้วก็น้องป้างนักลินปะ
น้องป้างค่ะ
วันนี้พวกเรา3คนนะคะก็จะพาทุกท่านไปดูบรรยากาศของการถ่ายเกม Free Fire วันนี้นะคะว่าเป็นยังไงซึ่งตอนนี้เวลา 6:35 ยังไม่เริ่มกันเลยค่ะ ยังไม่เริ่มกันเลยค่ะเรามานี่ตั้งแต่ประมาณ ตี 5 6 โมงนะคะ
วันนี้เราอยู่ที่กอง1วันเต็ม
1วันเต็ม
1วันเต็ม
น้องสกุยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเค
ไปใส่อยู่นี่แหละ
ดูช่างหน้าช่างผมนะคะดูหนักมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะคนเยอะมากไหมคะพี่องปอน
เยอะมากวันนี้มีแต่คนเก่งๆว่ะเราจะสู้ได้ยังไงวะเราอ่ะสาวอีสานนะ
เราสู้อยู่แล้วเพราะว่าเราไปฝึกมาที่ราบสูงไง
โอ้ย พูดไปวันนี้เราไปแกงอะไรคะยิงแหลก
ไม่ได้ต้องต่อยด้วยค่ะเน้นวิ่งอย่างเดียวนะคะ
เขาจะยิงก็หมอบ
รู้สึกยังไงที่ได้มาถ่ายวันนี้
ป้ารู้สึกว่าโอ้โหเป็นที่เราเล่นมานานมาแล้วก็มีมาร่วมเล่นกับเพื่อนๆต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครบ70จังหวัดนะ
รู้สึกดีใจมากๆครับและเป็นเกียรติมากๆครับผม
น้องบลีคอก้าก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากค่ะพอดีว่าน้องบลีคอก้าเนี่ยไม่ค่อยจะถนัดแนวนี้เท่าไหร่แต่ว่าวันนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองอ่ะจะทำให้เต็มที่ที่สุดตึง
อุ้ย ปึ้งเลยเหรอ
เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศนะคะคุณพ่อ อันนี้พี่ๆทีมงานนะคะเซฮายหน่อยค่ะ
ท้ายมันมีคนหลายแง่กองถ่ายเนี่ยกองถ่ายใหญ่มาก
ดูมีกล่องตัวบักไงนี่ค่ะบรรยากาศได้มากเลยกองใหญ่โตอลังการมากคนเกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเห็นตอนนี้กำลังสิลงสนามด้วยจ้าเรื่องปอนเป็นไงถึงเวลาแล้ว
ว้ายวันนี้ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมาก
ซ้อมเกมมาทั้งวัน
ฝนตกเน็ตช้ามากตอนนี้จะเล่นได้หรือเปล่า
หนูว่าจะต้อง อยู่ริมนี้
อ๋อ สวัสดีครับ Vlog Week ค่ะ
สวัสดีครับชาวเน็ตเจอกันได้ Vlog Week เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ